สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาพบกันอีกแล้ว พามาต่องานจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยู่ร้านอาหาร มาถึงร้านอาหารแล้ว บ่ายสาม แล่นงานสิบสามชั่วโมงสามวันแล้วจ้ะ เอามันคักๆกินข้าวข้าวกับอันคั่วกลิ้งหมูนี่นางเอาคั่วกลิ้งหมูไปอุ่นในกระทะแล้วก็เอาข้าวลงไปผัดเลยเนาะค่ะ กินข้าวก่อน ซ้ำลูกค้ายังบ่มี มาต่องานร้านอาหาร สามวันติดแล้ว ถามว่าไหวได้จังไงทำวันงานวันละสิบสามชั่วโมง ขับรถตั้งแต่เช้ายันกลับถึงบ้านรวมๆแล้วก็ประมาณ ประมาณอ่า สามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าๆรวมๆแล้วนะ ต่อวันแล้วก็งานทำงานอีกสิบสามชั่วโมง รวมสองสองที่สิบสามชั่วโมง เป็นรวมเวลาขับรถก็เป็น สิบหก สิบหกชั่วโมงกว่าๆร่างกายก็ บางมื้อมันก็ล้าพี่น้อง อืม แต่ว่า หัวสมองกับใจมันบอกตรงกันว่าไป ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดก่อนพี่น้อง ยามมีงานเข้ามาเฮ็ดก่อนเพราะเดี๋ยว ภาษีอ่าภาษีรายปีก็สิมาแล้ว ยังบ่รู้ว่า สิได้จ่ายเพิ่มเท่าใดแต่ว่าอีนางนี่ได้จ่ายเพิ่มแน่นอน เพราะว่าคนเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกน่ะ คนเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก จ่ายภาษีรายได้อยู่แล้วใช่ไหมทุกเดือน แต่ว่าจะจ่ายจักเปอร์เซ็นต์นั่น มันแล้วแต่เราสิ อันนี้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราจ่ายน้อย รายอ่ารายได้เราได้เยอะแล้วเราจ่ายน้อย ภาษีรายปีเขาก็จะเรียกเก็บคืน แต่ถ้าเกิดว่าเราจ่ายภาษีแต่ละเดือนน่ะจ่ายเยอะภาษีรายปีเราก็จะได้คืนมาอย่างปีที่แล้ว อีนางได้ภาษีคืนสามพัน ประมาณสามพันสี่นี่แหละสามพันสี่ร้อยโครนเนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าปีนี้นะ <laughs> ปีนี้นะอีนางจะต้องได้จ่ายเพิ่มแน่นอน แต่ก็บ่รู้ว่าเท่าใด อืม กินข้าวกัน ยกข้าว ดาวไข่จักหน่อยหนึ่งก่อน อืม เมื่อวานลมแห้งแห้งพี่น้องเมื่อวานเนี่ยทั้งฝนทั้งลมพายุ ลมพัดล้านตึ้งตึ้งตึ้งล้านก็เอ็นไปเอ็นมาพี่น้องค่ะอีนางอีอีนางละย่านอัน ไอ้หยังเกาะ ไอ้เนี่ยมันย่านย่านย่านลมพัดปิดลงมาใส่หัวลูกค้า ดาวไข่กินจักหน่อยจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้บ่มีฝนแต่ว่าก็ครึ้มเบิดมื้อ ครึ้มหมดวัน อืมถอยรถชนร้านกูซะล่ะ <laughs> ถอยชิดคักชิดแน่ เคยมีได้แบบว่าลูกค้าถอยรถ จักถอยแนวไหนชนร้านแต่ว่ามื้อนั้นอีนางบ่ได้บ่อยู่ดอก เจ้าของร้านเพิ่นอยู่ บ่ายสามแล้ววันนี้จะขายได้เท่าไหร่เมื่อวานนี้ขายได้เจ็ดพันเจ็ดพันกว่า ไม่รู้ว่ามื้อนี้สิขายได้เท่าไหร่ อืมลูกค้ามา ไอ้
Så er det nummer fjorten med kylling.
En number fjorten med kylling, det var det?
Ja.
Varsågod. Femton minuter.
Ja, jeg bare handler litt, så kommer jeg ut.
Ja. ลูกค้าสั่ง กล่องก็เป็นแนวนี้เนาะนี่เนาะ อืมกล่องเป็นทรงประสาท ลูกค้าสั่งผัดไก่ผัดเม็ดมะม่วง ทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงให้ลูกค้าก่อน โอ้ย ของก็แพงขึ้นไปหนาพี่น้องเอ้ย ไก่ผัดเม็ดมะม่วง พูดถึงบ่มีฝนมันก็ตกแบบว่าปล่อยๆพี่น้อง ปล่อยๆเป็นละอองฝนนะแม่ แล้วก็ล่ม ผัดผักให้สุกก่อนแล้วก็จังเอาซอสใส่ ซอสก็จะมีสำเร็จรูปเอาไว้แล้วร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่นี่จะบ่ปรุงจะบ่ปรุงแบบว่าปรุงต่อ เป็นเมนูเมนูไปร้านอาหารอยู่นี่เนาะค่ะเนาะส่วนมากบ่ว่าจะเป็นบ่ว่าจะเป็นแบบเป็นว่องเป็นรถ รถ food truck หรือว่าร้านอาหารเนาะค่ะเนาะส่วนมากเขาจะเฮ็ดเป็นน้ำซอสเอาไว้เลย เพราะว่ารสชาติมันจะได้เหมือนกันทุกเมนู แล้วก็รวดเร็วและสะดวกสบาย ลูกค้ารอบ่โดนพี่น้อง ลูกค้าเมนูหนึ่งลูกค้ารอเต็มที่นี่สิบนาทีก็แล้วแล้ว แค่เอาเนื้อใส่พวกเนื้อพวกไก่นี่ก็ลวกลวกเอาไว้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกไก่พวกเนื้อก็ลวกไว้ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอลูกค้ามาสั่งเมนูหนึ่งนี่ก็หยิบไก่หยิบเนื้อหยิบนั่นหยิบนี่หยิบผักใส่ ผัดผัดให้ผักมันสลบจักหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำซอสใส่จบเลย รวดเร็ว แล้วก็พวกซอสผัดนี่จะเป็นซอสอเนกอเนกอเนกประสงค์อะนะ ผัด พวกซอสน้ำมันหอยก็จะเป็นซอสตัวเดียวปรุงปรุงสำเร็จเลย ถ้าเป็นซอสกะเพราก็กะเพราก็บางเอ่อฝรั่งฝรั่งบางคนเขาก็ฝึกกินเผ็ดเขาก็มักกินเผ็ดแต่ว่าก็เผ็ดบ่หลายอะนะพี่น้อง เผ็ดหน่อยเผ็ดจักหน่อยหนึ่ง ก็ใส่อันเพิ่มเผ็ดให้เขาใส่พวกพริกพริกผงเนี่ยประมาณนี้นะ เพิ่มเผ็ดให้เขา บางคนมาสั่งอัน อิหยังก็ ผัดไทย ใส่ใส่พริกนิดหน่อย ก็ใส่พริก น้อยหนึ่งหน่อยหน่อยหนึ่งพริกผงอะนะ ใส่ผัดไปให้เขา ฝรั่งมักอาหารเอเชียเด้พี่น้องมักอาหารไทยเด้ แต่ว่าเขาเฮ็ดกินบ่เป็น แต่ฝรั่งบางแต่ฝรั่งนี่ส่วนแต่ฝรั่งนี่เขามักเฮ็ดอาหารเขาเขาเขาจะเปิดเบิ่ง YouTube เปิดดู YouTube วิธีทำนั่นทำนี่จังซี้นะ พวกอาหารเอเชียอาหารจีนอาหารเกาหลีพวกเนี้ย ฝรั่งมันมักกิน บางคนก็มักเฮ็ดเองซื้อไปซื้อของของชำอยู่ร้านเอเชียมาเฮ็ดเอง บางคนรีบรีบร้อนสะดวกสบายก็ซื้อกินพี่น้อง <laughs> กินข้าวต่อ เฮ็ดงานหลายปานนี้คือบ่ผอมมันเนี่ย ก็เบิ่งกินได้บ่หยัง <laughs> กินนี่บ่ายสามนี่สามโมงสี่โมงนี่ เลิกงานกลับฮอดบ้านสามทุ่มก็กินอีกเด้อ กินกินก่อนนอน น้ำเปล่าอยู่นี่กินได้ทุกที่ น้ำเปล่าอยู่นี่บ่ค่อยมีขาย เพราะว่ามันกินมันกินจากก๊อกได้ทุกที่ ที่เห็นน้ำขายตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะเป็นน้ำโซดาเลยพี่น้อง เป็นน้ำโซดาน้ำเปล่าบ่มีขายดอกบ่ค่อยบ่ค่อยมีน้อย ส่วนมากเป็นน้ำโซดาเพราะว่าน้ำน้ำน้ำเปล่านี่กินได้ทุกก๊อก ก๊อกในห้องน้ำก็กินได้ ไผซื้อน้ำกินนี่ โง่เกินเพื่อ <laughs> ซื้อกินให้หยัง ตอนนี้นางมาเมืองนอกใหม่ๆมามาใหม่ๆเลยมานอร์เวย์ใหม่ๆเลย บ่มีน้ำขาย ก็ฮู้อยู่นั่นแหละว่าประเทศเมืองนอก มันกินน้ำจากก๊อกกัน แต่ว่าความความที่แบบว่าความเฮาบ่เคยน่ะ ความเฮาบ่เคย เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ย น้ำก๊อกก็คือน้ำประปา ก็คือน้ำน้ำใส่ล้างใส่อีหยัง บ่สามารถที่จะกินได้ จะกินน้ำก็ต้องซื้อเอาเท่านั้น ต้องซื้อน้ำกินเท่านั้น เนาะค่ะ นางมาถึงเมืองนอกใหม่ๆเนี่ยโอ้ยหิวน้ำพี่น้องเอ้ยเปิดตู้เย็นก็บ่มีมีมีแต่นมกับน้ำโค้ก โอ้ยหิวน้ำจังเลยเลยถามว่า ตอนนั้นก็ยังบ่รู้ภาษานอร์เวย์เนาะภาษาภาษาอังกฤษก็เว้าได้เป็นบางคำภาภาษาอังกฤษที่นางเว้าในนี่ก็จากพ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่สอนเด้ตอนเจอพ่อใหญ่ใหม่ๆนี่อีนางบ่เป็นหยังเด้เด้ ได้แต่ yes or no อยู่นำกันใส่ภาษามือใส่ภาษาความเข้าใจกัน อยู่นำกันโดนๆมันจะเข้าใจกันไปเองพี่น้องแต่ก็อีนางก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากพ่อใหญ่นี่ล่ะอืม นางก็ถามพ่อใหญ่ว่า บ้านเธอบ่มีน้ำกินบ่ <laughs> พ่อใหญ่บอกว่า ให้กินจากก๊อกมองตรงซิงค์ล้างจาน นางก็บ่กล้ากินเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็กินให้เบิ่ง กินตอนกินกินกินแรกๆมันก็แบบว่า เซิงแบบว่า เชิงแบบเชิงเชิงแบบว่ากล้าๆกลัวๆพี่น้องเพราะมันครั้งแรกเนาะ บัดทีนี้บ่อืมแซ่บ <laughs> เฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปพี่น้อง คลิปใน YouTube ก็บ่ค่อยบ่ค่อยลง ตอนนี้นั่งมันลงคลิปทุกมื้อ มื้อละสองคลิปอะนะ จากแอปสีฟ้านะ ก็ได้อยู่ได้เดือนละหมื่นหมื่นหมื่นกว่าอยู่ เดือนที่แล้วพูดนะได้หมื่นสอง ลงลงคลิปดู ลงคลิปทุกมื้อมื้อละสองคลิปสามคลิป แต่พอมา เดือนที่แล้ว บ่ค่อยลงคลิป เฮ็ดงานเมื่อย